หลังจากพระเอกหนุ่มออกัสวชิรวิชญ์ออกมายอมรับว่าแชทที่นักแสดงหนุ่มกันสมายชนกันออกมาแฉนั้นแชทดังกล่าวเป็นของตัวเองจริง แต่ผ่านมา 3 ปีแล้ว ที่ผ่านมาตนเองพยายามขอโทษกันสมายแต่ถูกอีกฝ่ายบล็อกทุกช่องทาง พร้อมขอโทษฝ่ายหญิงและผู้ใหญ่ ล่าสุดค่ะเพจดังอย่างเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ข้อความที่มีการอ้างว่ามาจากฝั่งเพื่อนของออกัสโดยมีข้อความว่าข้อมูลจากอีกฝ่ายเพื่อนอาซีบอกว่าเหตุการณ์เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ที่เคยแซวเรื่องผู้หญิงเขาเอามารวมกับเหตุการณ์ใหม่ที่เขาเข้าใจผิดในช่วงสงกรานต์ปีนี้ ประโยคเด็ดถ้ามึงอยากจบมึงต้องกราบตีนกู โดยข้อความของคนที่อ้างว่าเป็นเพื่อนออกัสมีข้อความดังนี้ค่ะข่าวเรื่องที่ออกกับเรื่องจริงมันคนละเรื่องอะข่าวที่ออกคือเรื่องเก่าหลายปีมาแล้ว ทางนู้นตั้งหากขู่มึงไปกราบตีนไอ้กัสกูอยู่กับมึง 24 ชั่วโมงฝ่ายหญิงเขามาขออยู่โต๊ะมึงยังถามกูเลยว่าให้อยู่ได้ไหมกูก็ถามว่าใคร มึงบอกแฟนเพื่อน กูก็แฟนเพื่อนให้อยู่ได้ชิลแต่สุดท้ายข่าวที่ออกกับเรื่องที่เกิดคนละเรื่องคนละปี สู้ๆไอ้กัสสงสารมึงจริงปอลอนี่ถ้ากูมีกล้องที่หัวกู เอามาเปิดให้ดูละว่าอะไรเป็นอะไร ไม่ได้ปกป้องเพื่อนนะครับ แต่เพื่อนไม่ผิดจริงๆ กับเหตุการณ์เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2567 เพราะถ้ามันผิดผมตบหัวทิ่มอยู่ละ